ด่ากูเลยอีสันดานด่ากูเลยอีสันดาน ด่ากูโง่เหรอ อีโดนกูโดนกูไอ้เนี่ยหลบหลบกล้องถ่ายรูปแล้วฆ่าแม่งอ่ะ เริ่มแล้วเหรอวะ
บอสบอสอยู่ไหมบอสกดวีพูดนะกดวีกดวี
เฮ้ยเอา
เฮ้ยฮัลโหลเปิดเปิดเปิดประตูดิห้าสามหกแปด
เออได้ยินละ
ห้าสาม
คืออะไรอ่ะ
กดกดวีพูดกันสองคนนะ
เออรู้อยู่
ฮัลโหลไมตี
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพานำไป
ฮัลโหลคอนก็คืออะไรอ่ะ เฮ้ย พี่ม้าได้ยินไหมพี่ม้า
ต้องหาปันหัวของมันกันนะบอส
ฮัลโหลคอนมันคืออะไรอ่ะ น้องจินจุ้ง คอนมันคืออะไร
ใครก็หัวเราะเหี้ยอะไรวะ
พี่เทลพี่เทลมากดชักโครกพี่เทลมาดูขี้
พ่อ
เลยพี่เทลมาดูขี้
ฮัลโหล อันนี้แขนจากเด็กหัวเด็กวัด ฮัลโหล ฮัลโหล
อีดอก อีดอกนี่แม่งจูเป็น ด่ากูเลยอีสันดานด่ากูเลยอีสันดาน ด่ากูโง่เหรอ อีโดนกูโดนกูไอ้เนี่ยหลบหลบกล้องถ่ายรูปแล้วฆ่าแม่งอ่ะ
ใครเป็นใครเป็น
มึงเป็นเหรอไปกะ
ไม่ได้เป็นบอส
มาละบอส
ผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็น
อันนี้ไม่ส่องผีแล้วไม่ใช่อะ
ใช่บอสเอาไว้ส่องผี
ตายได้สัตว์
พี่อารันเป็นหรอ
กูเพิ่งมาแต่ว่าแก๊ปมา
พี่เทลไปห้องน้ำดิพี่กัน
ไม่กูเสี่ยวมาซี่กับอารันว่ะ เข้าข้างกันเป็นการ
อารันอยู่ไหน
คิดว่าไง มาซี่กับอารันเข้าข้าง
เป็นคนแล้วที่ปิดปาก
ว่าไงวะไอ้หลังไอ้หลัง
ผมก็ว่าเฮ้ยอะไรเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อยู่นี่หลัง
ไม่ผมซื้อไอ้นี่มาแล้ว
ต้องฆ่าไว้กล้านะบอสผมโดนใส่ร้าย
เออยินนี่ใครเนี่ย
เอ้ยมันไปไหนแล้ววะไอ้โอ้โหจากนกตักกันทุน
ไอ้บอสมันเรียกไอ้เชื่อได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไอไอเทลบอส
มึงเรียกกูว่าไงนะ
พ่อไงหลัง
พี่เทลพูดบอสพี่เทลพูด
ก็ตานิมาซี่
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ห้ามแปลงร่างได้บอสตรงนั้น
เฮ้ยผีมา ผีมา ผีมา นี่นี่นี่
เฮ้ยกูไม่ได้เป็นนะผี
กู
ไล่กูนะเมื่อกี้
ไอ้ยารันไม่ก็โจ้ไอ้ยารันมาซี่ โจ้มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
ไม่ใช่กู ไม่ได้เป็นเทล
ไอ้จงเชื่อพี่จงจงเชื่อพี่ไอ้วายามึงเชื่อกูเออมึงเชื่อกูการเล่นก่อนตายก็บอกว่าไอ้ยารัน
ไปเอาแก๊ปมาแล้วกูจะฆ่าใครวะ
ไม่ไม่แต่แต่เมื่อกี้ผีมันแปลงตัวเดียวนะ
คืออะไรอ่ะ
เออกูว่าไม่ใช่มึงตัดไปก่อนเลยมึงตัดไปก่อนเลยเชื่อกูไอ้หลังไอ้หลังกูเชื่อมึงได้หลัง
อ่า
เอาเอาเอามาไว้ติดต่อไอ้ เฮียไว้กล้ายิงทำไมเนี่ย
ไม่พี่เทลพี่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 รามมึงเอาแถวมา
ไม่การเล่น การเล่นก่อนตายมันบอกเอาฮะใครยิง
เราเอาแล้วใครยิงใครยิงไอ้แบก้า
มาซี่ยิงหลังกูมาซี่ยิงหลังกูแล้วบอกไม่ได้ยิง
ยิงกูไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงพี่ม้าพี่ม้ายิง กูไม่ได้ยิง ยิงกูไม่ได้เป็นเฮ้ยกูทำไมกูไม่ได้เป็น
เฮ้ยมึงเอามาซี่ดิมึงเอามาซี่ดิ
เฮ้ยมึงอย่าโหวตมั่วมึงโหวตมั่วดิเอ้า
ไม่ไม่เข้าข้างกันร้านแล้วมันยิงไอ้ไอ้ไวก้าด้วยเนี่ย
กูเป็นคนโหวตอารันกูเป็นคนโหวตคนสุดท้ายอารัน
อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
ไม่หลัง
หัวร้องโอ้โห ไอ้เหี้ยเทลแปลก
บอกแล้วอย่ามาสะกิดใจกู
ไอเทลมั่วไปหมดเลยไอเทลมั่ว มั่วไปหมดแล้วอ่ะ เออไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้หลัง บอสด้วยบอสด้วยบอสบอสไปกับผมได้บอส เฮ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยไอ้ไวก้าสองคน เฮ้ย
ไอเทลอยู่ไหนอ่ะ
สองคนเฮ้ย มึงดูกูไวก้าสองคน
แป๊บนึงมึงเบาๆดิเบาๆมึงฟังกูนะมึงก็ยิงแม่งให้หมดเลยมึงก็ยิงแม่งให้หมดไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ยายายา
เกียวเกียว
ตายหมดไอ้เหี้ย ตายหมด
เฮ้ยผีเหลือสองตัวเลยเหรอ ฮะ ไอเดียว
เอาแสดงว่าพี่อลันไม่ได้เป็นเหรอ
เอากูโหวตผิดเหรอ
เอาพี่เดียว
กูสาบานกูสาบานกูโหวตผิดนะกูโหวตผิดก็คือโหวตผิดกูไม่ได้ตั้งใจการเล่นบอกก่อนตายการเล่นบอกก่อนตายบอส
ไอ้เหี้ยเทลใส่ร้ายคนไปมั่วเลยมาโหวตมันออกไปนี้
การเล่นบอก
มาโหวตมันออกไปนี้ไอ้เหี้ยมัวตัวจัด ไอ้เหี้ยเล่นมัวตัวจัดไอ้สัตว์
กูไว้ใจใครได้บ้างเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้บอสต้องมีบทบาทอะไรตอนเนี้ยเอ้ยขอเช็คหน่อยดิเฮ้ยไอ้
ปวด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 ดิปวดดิควายยิงวิ่งตาย โง่
ไอ้เหี้ยพี่เกลอย่างโง่
กูยิงพังเลยสัตว์
เอาดี เก่งจัง
เจ๊กมึงยิงกูทำไมไว้เจ๊ก
ยิงมึงตายหมดอ่ะ
มึงเชื่อ ตัวปัญหาเลยกูบอกเลยไอ้เหี้ยตัวปัญหา น่ะ
ไอ้เหี้ยตานี้
แม่งโหวตเขาหมดเลยเออคือมึงโหวตอันเองหมดเลยอะ
ไอ้ไอ้ไอ้
ไม่บอกว่าอารันถูกแล้วอารันไม่กลัววัวถูกแล้วไอ้อารันเป็น
แล้วใครอีกคนนึงอะ
ไม่ คือ
ไม่การเล่นบอกก่อนก่อนตาย
เลนจะบอกว่าตอนที่อารันบอก
ไม่ไม่ไม่
เลนแอบอยู่แล้วก็เหมือนว่าชักนมแปลงร่างแถวนั้นพอดีเลนก็เลยไม่รู้ว่าเอาสรุปอารันหรือชักนม
ไอ้เหี้ยเกลแซวกูทำไมว่ากูมีบทอะกูก็ยิงแม่งดิ
เลนก็เลยบอกว่าอารันเป็นแต่สุดท้ายคนที่โดนคือชักนมแต่สุดท้ายก็ถูก
กดกดกด
ไม่ทันไม่เป็นไร
กดกด